สวัสดีครับ วันนี้ เช้าวันที่ 1 พฤษภาคมครับ 2564 อัปเดตอาการเช้านี้ก็ ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ว่า ไม่มีไข้ครับ แล้วก็ อาการเหนื่อยก็ไม่ค่อยมีละ แต่ว่าหมอยังต้องให้ใส่ สายออกซิเจนอยู่นะครับ เพื่อรักษาระดับค่าออกซิเจนในเลือดไว้นะครับ ก็ รวมๆก็ยัง ไม่มีอะไรอัปเดตมากมายนะครับ อาการปอดที่ติดเชื้อ ไม่ใช่ติดเชื้อ อาการปอดที่อักเสบก็ไม่ได้มีอาการลุกลามอะไรนะครับ ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดี แล้วก็ข่าวดีเมื่อวานคุณหมอมาบอกว่า ก็เดี๋ยวให้ยาต่อเนื่องไปอีกประมาณสัก5วัน แล้วก็ถ้าไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไรก็อีกอาทิตย์หนึ่ง ก็น่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้อาจจะได้กลับบ้านนะครับ ทีนี้ อาการอัปเดตมันก็มีคร่าวๆแค่นี้ครับ ที่เหลือมันก็ทรงตัว ก็จะมาพูดถึง อาการเริ่มต้นว่าอาการผมเป็นยังไงถึงได้เริ่ม ออกมาตรวจหาเชื้อโควิดนะครับ ก็ ผมคิดว่า <coughs> น่าจะเริ่มจากที่ผมขี่แก๊ปอย่างที่บอกไปครับ ตอนช่วงสงกรานต์น่ะ แล้วหลังจากนั้นประมาณสัก วันที่ 19-20 เนี่ยครับ ผมก็เริ่มมีไข้ต่ำๆนะ ก็ กินยาลดไข้ไป ไข้มันก็หาย ก็คิดว่าอากาศร้อน ช่วงนั้นมันอากาศร้อนสลับกับฝนตกด้วยนะ ที่แถวบ้านก็คิดว่าเป็นไข้ธรรมดา ก็กินไข้ แก้ไขกินยาลดไข้ไปก็หาย ก็เป็นอย่างนั้นอยู่ 2-3 วัน เอ๊ะ ทำไมมัน ไข้มันมาหายหาย ไม่หายขาดสักที แล้วประกอบกับ ผมเป็นทำงานเป็นช่างเชื่อมเนาะ แล้วก็ วันนั้นเชื่อมงานเสร็จแล้วก็ตาก็แดง ก็นึกว่า ก็น่าจะเป็นอาการจากที่เราเชื่อมเหล็กไปก็ไม่ได้สนใจ ก็มีตาแดงมาประกอบอีก แล้วก็ ไข้ก็มาหายหาย แล้วก็ เริ่มเจ็บคอ เริ่มไอ นะครับ แล้วก็รู้สึก เอ๊ะ มันหลายวันเกินไปแล้ว จะอาทิตย์หนึ่ง ก็ลองไม่กินยาลดไข้ดูดิ สรุปว่าไข้ขึ้นสูง แล้วก็ ไม่ได้กลิ่น ไม่รับรส ก็น่าจะชัดละ ก็เลยรายงานที่ทำงานไปว่ามีอาการ แล้วขอหยุดงานมาตรวจ นะครับ <coughs> แล้วก็เช้า 27 ก็ มาตรวจ ก็กลางคืนก็ ทางโรงพยาบาลก็โทรมาแจ้งผล ก็อย่างที่ถ่ายทำคลิปไปในคลิปแรก นะครับ ทีนี้ ความโชคดีของผมเนี่ยคือ ผมอะโชคดีมากที่ผม มาเป็นโควิดในช่วงที่ผม ออกกำลังกายแล้วนะครับเริ่มลดน้ำหนักลงมาได้ประมาณนึงแล้วถึงแม้มันจะขึ้นมาอีกก็ตาม คือผมยังคิดอยู่ว่าถ้าผมเป็นโควิดในช่วงแบบ2ปีที่แล้วที่ผมแบบ ยังน้ำหนักตัวพีคๆยัง170แล้วก็ ค่าน้ำตาล180แบบเมื่อก่อนอะผมคิดว่า ผมน่าจะไม่รอดแน่เลยน่าจะต้องตามน้าค่อมไปแน่ๆเลย นะครับเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนก็ใส่ใจสุขภาพด้วยออกกำลังกายนะครับมันช่วยได้จริงๆนะแล้วก็รู้สึกว่าค่ารองเท้าที่เสียไปเนี่ย มันคุ้มค่าแล้วครับกับสิ่งที่เสียไปกับอาการป่วยตอนนี้เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็อัปเดตคลิปประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้า พรุ่งนี้ถ้ามันไม่มีอะไรคืบหน้ามากไปกว่านี้ก็อาจจะเว้นหน่อยเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตก็ จะถ่ายเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคครับ